เควเคว
อ้าว 3 2 1
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับช่องครัวอิหนิงอีกแล้ว สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับนางฟ้าแล้วก็ครัวอิหนิงอีกแล้ว วันนี้หนูเห็นแม่ฟ้าซื้อหัวปลาแซลมอนมา2หัว ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรทุกคนอยากดูไหมคะ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะดูกันเลย
สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาเจอกับช่องของนุงนี้อีกแล้ว แล้วก็อยู่กับครัวอิหนิงนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาทำอันนี้กันยำหัวปลาแซลมอนกับต้มซีอิ๊วหัวปลาแซลมอน ได้หัวปลาแซลมอนมาจากแมคโคร2หัวนะคะ2หัวเนี่ย77 บาท เนื้อก็เยอะอยู่นะ โอเคไปค่ะ ก็เริ่มจากการนี้เลยนะคะ ทุกคนเราจะเอามีดเนี่ยไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะแรงไม่เยอะก็เอาอีกมือนึงช่วยกระแทกเลยค่ะ เจ็บมือ <laughs> นี่นะคะ แล้วก็ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งตรงนี้ หั่นตรงกลางนะคะ เนี่ยผ่าตรงกลาง แล้วก็เอาเหงือกออกค่ะ เหงือกที่อยู่ตรงนี้เลยนี่นะคะเหงือกปลามันสกปรกแล้วก็ทำให้เหม็นคาวมากๆด้วยออกมาแล้วนะคะ กระดูกแข็งๆก็เลาะออกได้นะครีบตรงนี้นะ ตัดออก นี่นะคะเรียบร้อยหัวหนึ่งจะเอายำใช่ไหมเดี๋ยวเราก็มาหั่นหัวที่จะเอาไว้ยำ วิธีล้างหัวแซลมอนนะคะเราจะใส่เกลือลงไป เยอะๆนะคะล้างด้วยเกลือ ใส่น้ำลงไป ล้างถูให้สะอาด ตรงไหนที่แบบว่ามันยังมีขี้ปลามีอะไรดินติดอยู่นะคะ จับดูรูปดูเมือกไม่มีแล้วเนี่ยถ้าเราไม่รู้สึกลื่นแล้วเนี่ยก็เอาไปล้างอีกหลายๆน้ำนะคะให้สะอาด เรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้ก็ล้างแล้วไป 3-4 น้ำนะคะก็สะอาดแล้ว เดี๋ยวจะต้มซีอิ๊วก่อน ใส่น้ำตาลปี๊บไปในหม้อนะคะประมาณ2ช้อนกลางนี่แหละค่ะ ใช้ช้อนกลางเนี่ยตวงเลยนะคะ โชยุ1ช้อน ซีอิ๊วขาว2ช้อน ซีอิ๊วดำ1ช้อน น้ำปลา2ช้อนน้ำตาลทรายแดง1ช้อน ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เปิดแก๊ส ก็จะให้น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวของเราเนี่ยละลายก่อน จะใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ เกลือนิดนึงนะคะประมาณครึ่งช้อนชา อบเชยแค่ครึ่งอันนะคะถ้ามันอันยาวนะก็ครึ่งอัน พริกทอดนะคะต้มซีอิ๊วคราวนี้เราจะเพิ่มความเผ็ดเข้าไปด้วย สับปะรดค่ะ2ชิ้น จะได้แบบว่ามีความเปรี้ยวหวานด้วยนะคะ แล้วก็พุทราจีนให้ความหวานค่ะใส่แค่ไหนก็ได้แล้วแต่ชอบเลย ใส่รากผักชี กระเทียมจีนนะคะสัก 2-3 กีบแล้วก็วางหัวปลาลงไปเลยค่ะ ดูเหมือนหม้อจะเล็กไปนะเนี่ย แล้วก็จะเติมน้ำนะคะ ให้ท่วมปลาเลย ปิดฝาค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะรอให้น้ำเนี่ยลดลงลดลงนะคะ ให้น้ำเหือดลง เหลือน้อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวอันเนี้ยทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูเมนูต่อไปเลยค่ะ เคยทำแต่แซลมอน หัวปลาแซลมอนต้มยำนะคะ วันนี้ลองนำมายำดูสิ คือจะใส่มะม่วงซอยเข้าไปด้วย โอเค เอาแค่นี้พอค่ะสำหรับมะม่วงนะคะ ตะไคร้ค่ะ เราจะใส่ตะไคร้ซอยด้วย จะเอาช่วงโคน ส่วนตรงนี้จะไม่ทิ้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปต้ม ลวก ต้มเจ้าตัวหัวปลานะคะ เก็บไว้ แกะเอาด้านในที่มันอ่อนๆ เราจะมาซอยใส่ยำคราวนี้ก็พริกนะคะ พริกขี้หนู สวนเม็ดเล็กๆ เอามาซอย หอมแขกนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ แล้วก็ใบมะกรูด ข่าแก่ สักแง่งหนึ่ง แล้วก็รอให้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่ปลา เดือดแล้วนะคะ เราก็จะนำปลาใส่ลงไปเลย ทิ้งไว้2นาที ครบ2นาทีแล้วนะคะ ตักขึ้นมา พักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำอันนี้กันต่อเลยจ้ะ ก็คือน้ำยำ น้ำตาลทราย1ช้อนกลาง2ช้อนกลาง น้ำตาลทราย2ช้อนนะคะ อูมามิครึ่งช้อน ผงชูรสอะค่ะครึ่งช้อน น้ำปลา1 2 3 4 5นะคะ มะนาว2ลูกค่ะ
มะนาวก็ไม่ค่อยจะมีน้ำเท่าไหร่ มะนาวน้ำน้อยนะคะเนี่ยน้ำไม่ค่อยมีเดี๋ยวช้อนเม็ดออกก่อน
น้ำตาลเริ่มละลายนิดหน่อยแล้วนะคะ ก็จะใส่เจ้าตัวนี้ลงไปก็คือพริกเผาผัดนะคะ พริกป่นนะคะ1ช้อน อันนี้เป็นพริกตำเองมันก็เลยแบบไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ใครจะใส่นมสดก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นแบบนมเมจินะคะ ขอชิมน้ำนิดนึง ว้าว โอเค เดี๋ยวเราใส่มะม่วงมันก็จะเปรี้ยวอีก แต่รสชาตินี้โอเคได้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่เครื่องที่เราซอยเราหั่นลงไปให้หมด มีพริกขี้หนูซอย มีตะไคร้ แล้วก็มีหัวหอม แล้วก็จะใส่นี่เลยจ้าปลาแซลมอนที่เราลวกแล้วนะคะ มะม่วง น่ากินเนาะยำหัวปลาแซลมอนมะม่วงซอยเสร็จแล้วค่ะ ลองมาดูปลาต้มซีอิ๊วนะคะ โอเค น้ำหายลงไปแล้วเห็นไหมคะ แล้วก็สีสวยด้วย ชิมน้ำซะหน่อยสิ น้ำลดลงไปแล้วหัวแซลมอนต้มซีอิ๊วของเรานี่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ต้มไปครึ่งชั่วโมงนะทุกคนโอเค แล้วคราวนี้ เราจะเพิ่มกระเทียมลงไปด้วยหัวแซลมอนต้มซีอิ๊วเสร็จแล้วทุกคนน่ากินมาก ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ วันนี้ครัวอิหนิงก็ต้องไปแล้วค่ะ